แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเมื่อนี้ผมก็มาหาแม่เป็นรอบที่สองเนาะ
ค่ะ
ครับรอบนั้นมากก็คือเขากำลังงามเลยเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะค่ะ
กำลังงามเลยบัดนี้ ก็เลยเกิดคำถามตั้งแต่ตอนหนูเนาะว่าแบบปกติแม่เฮ็ดเขาหกไร่นี่แม่สีได้จักตันแม่นบ่
ทุกปีปกติของไอ้ยายเหี่ยมได้ยักได้ยักตัน
ปีปีกายปีที่แล้วได้สามตัน
ครับปีที่แล้วได้สามตัน
ได้ว่าได้หลายคักแล้วเด้
ได้หลายครั้งแล้วเด้ทีแต่ว่ารอช่วงปีนี้
ได้หลายคักแล้ว ปี
หกหก
นี่แหละหมดนี่แหละนี่แหละหกหกไร่นี่
วันนี้หกไรแล้วว่ะ แต่บอกว่าหกไร
หกหกไร่น้อยๆซ้ำ
หกไร่ได้สามตัน
หกไรได้สามตันหน้าหน้าปังนะหน้าปังของที่ทำทุกปีนะ
แม่น นาปัง
รู้จักเขาแล้วปีนี้คิดว่าจะได้ยักตัน
คิดว่าสี่ตันขึ้น
สี่ตันขึ้น
อืมคิดว่าสี่ตันขึ้น
อ่า กันได้หลายก็ได้กันได้หลายก็หาตันเลขจากหาตันแม่นั่นให้ผมเด้อ
บ่เป็นไร
มือละสามรอบพวกนี้
แม่นค่ะ
แม่ก็เลยตอบว่าได้ยักตันนะตอนนั้นนะ
สามตัน
สามตันนี่เนาะบ่เกินนี่ดอกว่าติ
สามตัน บ่เกินบ่เกิน
เฮ็ดอยู่สั้นนั่นแหละเนาะ
เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
จักปีแล้วนะแม่
สิบแปดปี
สิบแปดปีเนาะ
แม่น
คันเว้าสิฮะว่าเฮาตัวอีกแม่นบ่
แม่นสิบแปดปี
เออ และ
ว่าหลายคนว่า
และปีเนี้ย
ก็ไปจริง
เขาเอื้นว่าเป็นปีเป็นปีที่พิเศษที่สุด
เป็นเป็นปีท้องเลยล่ะนะปัง
เป็นปีทองเลย สำหรับนาข้าวนาปังแปลงนี้
แม่นค่ะ
เนาะ
แม่น
แม่ใช้ท็อปกรีนเนาะ
ค่ะ
ท็อปกรีนก็คือเป็นอาหารพืชออร์แกนิกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้แม่ได้ข้าวกี่ตันครับ
ได้เขาห้าตันเกือบเกือบหกตัน
เกือบหกตัน
ชื่นใจไหมครับ
เกือบ ดีมาก
ผมผมก็ชื่นใจนะ
มีความสุขมากเลย
ใช่เพราะว่า
มีความสุขยิ้มยิ้มตลอดเลย
ยิ้มยิ้มตลอดเลยเนาะ
แม่น
เออ วันนี้ผมก็เลยมามาถามแม่ว่าหลังจากที่แม่เก็บเกี่ยวแล้วอ่ะ แม่ได้กี่ตัน ปรากฏว่าได้ห้าตันกว่าเกือบหกตัน
ห้าตันกว่า ก็ได้เกือบหกหมื่นอ่ะ ได้เกือบได้เกือบหกหมื่นบาท
จากที่ได้
ก็ตีเฉลี่ยไปอ่ะ ได้เงินหกหมื่นแล้วกัน
อ่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ปกติก็จะได้ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นกว่าน้อยๆ
สามหมื่นกว่าน้อยๆแต่
ค่ะ
ไล่ละเมินแท้ตีไปไล่ละ
ปีนี้ทบขึ้นมามีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะแม่เนาะ
โอเค
โอเคเลย ปีนี้ใช้อีกไหม
ดีมากๆ ใช่
ใส่ตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ใช่
โอเคครับ วันนี้ก็
ไล่แล้วมันได้เนาะ
ค่ะ
วันนี้ผมก็ไม่รบกวนเวลาแม่เนาะ
ค่ะว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังดีใจดีใจ
ก็ วันนี้มามาหาเพราะว่า
ค่ะ
อยากมาถาม เพราะว่าตอนนั้นก็มาถามกันแล้วว่าเออแม่เป็นยังไงบ้างแม่ก็บอกว่ามันงามเนาะเราก็มาถ่ายทำมา
งาม อืม
ดูข้าวแม่อะไรเงี้ยแล้วเราก็
ค่ะ
ตาเด้อธรรมดา
ใช่ พอถึงเวลามาปุ๊บพอเก็บเกี่ยวผมก็อยากมาหาแม่เลยมาถามแหละว่าเป็น
นี่ก็ว่าดี
ค่ะ
ยังไง
อืม
ที่ว่าบ่ดีเลยสิคันว่ามันดีแล้วก็ต้องว่าดี
ค่ะ ดีเขาดีเขาก็ต้องว่าดีเนาะ
ครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณพ่อนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ค่ะ
ผมมาใหม่เนาะเดี๋ยวจะมาเริ่มเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งตอน
ค่ะ เริ่มอีกรอบนี้
ตอนที่แม่
วันนี้แหละ
ตอนที่แม่เริ่มอ่า
เริ่มปลูก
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 ครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันวันนั้นมาอีก
ค่ะ
นะครับ ผมโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ยำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเขามาจากปีแล้ว
สิบแปดปี
ทงเนี่ยสิบแปดปีตั้งแต่เฮ็ดมานี่เคยได้หลาย ซ้ำนี่บ่
บ่
มีปีนี้ได้หลายกว่าหมู่
มีปีนี้หลายสุดบ่เกินสามตันห้า
บ่เกินสามตันห้าปีนี้ได้ปีนี้หลายไปพี่น่ะ
จ้ะ ปีนี้ได้
เออ
อันนี้ตะเบาเป็นผู้ไปขาย
เออตะเบายกโป้สองโป้เลย
จ้ะ
เออ ได้ปีนี้ได้หลายไปไหมเนี่ย
เกือบหกตัน
เกือบหกตันได้ห้าตันกว่า
ห้าตันกว่า
โอ้มันสุดยอดแล้วตะเบาพอใจขนาดเลยเนี่ยอ่าพอใจมากๆเขางามเนี่ยเขาเม็ดเม็ดดี
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้ามันปลอดสารอีหลี
ครับปลอดสารแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
บ่บ่บ่มียาฆ่าหญ้าบ่มี
เนี่ย มั่นใจ
มื้อนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ครับครับครับ
ตั้งแต่ผัดเป็นนามาสิบ่เคยใส่ยาฆ่าหญ้า
อืมนี่นะผู้เฮ็ดมั่นใจไงที่ว่าเฮามันเกิดขึ้นนี่ที่ว่าเฮาได้หลายกว่าเก่าเนี่ยเฮาได้หลายกว่าเก่าเนี่ยเฮามั่นใจเพราะว่ามันเป็นกับเก่าเฮาใส่ทอบกิน
แม่นค่ะแม่นแม่น
แม่นเตี้ย เพราะว่ามัน เอ้ย แม่ยำแม่ยำที่สงสัยช่วงไหนที่ว่าผิดหูผิดตาช่วงไหนที่สังเกตเบิ่งเขาอ่ะ
พิษหูพิษตาช่วงช่วงที่ว่าพอเฮาฉีดเข้าไปปุ๊บ
ครับ ครับ
ได้ประมาณเอาสักอาทิตย์หนึ่งสักเขาสิมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ เปลี่ยนแปลงเตี้ย
เปลี่ยนแปลงด้านใบสีใบใบเขียวใบนี่มันสิมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า แล้วก็ บ่มันเขียวออร์แกนิกเออ
แม่น
บ่มันไม่ได้เขียวมันไม่ได้เขียวหรอกมันเขียวแบบธรรมชาติอืม
แล้วก็ ใบเขาจะตั้ง
ครับใบตั้งอืม
ใบใบเขาจะตั้งใบเขาจะบ่กองคือใส่คือใส่ปุ๋ยยูเรีย
นั่นเราเห็นหน้า อ่า
คือเฮาเฮาเฮาเฮ็ดเฮาเฮาจะสังเกตบ่ล่ะ
ใบตั้งใบแข็งแรง ครับครับครับ ไว้ ขั้นผู้เห็ด ขั้นผู้เห็ดจังสี่เราขั้นผู้เห็ดด้วยตัวเองจังสี่เสีย ขั้นคนอื่นก็สิว่าเฮา
ว่าเฮาเว้าหลาย
ว่าเฮาบ่เออว่าเฮาเว้าโพด
ว่าว่าเฮาเว้าหลาย
ว่าเฮาเว้าโพดนั่นแหละ
แม่น
เว้าเกินความเป็นจริง อ่า